การท่องเที่ยวเชิงนิเวศใช่เพียงจะมีปลายทางอยู่เพียงผืนป่าอันเขียวขจีเท่านั้น หากแต่ยังครอบคลุมไปถึงการท่องเที่ยวไปตามชุมชนต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คน ที่สามารถดำเนินไปในวิถีทางแห่งธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน Amazing Thailand วันนี้เลยจะพาคุณผู้ชมไปใช้ชีวิต home stay เรียนรู้วิถีชีวิตชาวชุมชนคลองร้อยสาย ตามสโลแกนที่ว่า ชมนก ตกปู ดูลิง หิ่งห้อย ร้อยคลอง ล่องบางค่ะ บ้านไม้ริมแม่น้ำตาปีของคุณป้าชวีกิมหยก เป็นสถานที่ที่เราจะมาพัก home stay กันในวันนี้ค่ะ คุณป้าชวีและสมาชิกในครอบครัวออกมาให้การต้อนรับเรากันอย่างอบอุ่น หลังจากจัดแจงห้องพักที่หลับที่นอนและพักผ่อนกันครู่ใหญ่ พี่พานุชำราญเรือง ประธานชมรมท่องเที่ยวคลองร้อยสาย ก็นำเรือมารับเราเพื่อไปล่องเรือชมวิถีชีวิตของชาวคลองร้อยสายกันค่ะ คลองร้อยสายเป็นคลองธรรมชาติตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตาปี มีลักษณะเป็นคลองเล็กคลองน้อยตัดไขว้กันนับร้อยสาย จึงได้รับการขนานนามว่าคลองร้อยสายค่ะ ช่วงแรกเรือพาเราลอยลำไปตามลำน้ำตาปี มีบ้านเรือนริมน้ำและภาพของการทำประมงพื้นบ้านให้พบเห็นกันตลอดทางค่ะ จุดแรกที่เราแวะขึ้นชมคือ โรงเรียนฝึกลิงเพื่อการเกษตร ซึ่งเราจะได้เห็นความน่ารักแสนรู้ของเจ้าลิงกังหางสั้น ที่ชาวบ้านเขาฝึกไว้เป็นแรงสำคัญในการเก็บมะพร้าวค่ะ จากนั้นก็ล่องเรือกันต่อเพื่อเข้าสู่คลองซอยน้อยใหญ่ของคลองร้อยสายค่ะ ก่อนที่เรือจะเบนหัวเข้าคลอง เราก็ผ่านบ้านในอำเภอหลังเก่า ซึ่งมีอายุกว่า 60 ปี รวมทั้งบ้านตึกที่สร้างไว้สำหรับให้นกนางแอ่นเข้ามาอาศัยทำรังเพื่อเก็บรังนกขายค่ะ เมื่อเรือแล่นเข้าคลอง เห็นได้ชัดว่า ภาพของวิถีชีวิตบ้านริมคลองมีให้ชมกันมากขึ้นทั้งบนฝั่งและในน้ำค่ะ บรรยากาศสองฝั่งคลองร่มรื่นมาก เพราะเต็มไปด้วยสวนมะพร้าวและป่าจาก ซึ่งในบางช่วงของแนวป่าจากที่หนาแน่นโค้งเข้าหากันทำให้มองเห็นเป็นแนวอุโมงค์ที่สวยงามค่ะ สำหรับการล่องเรือยามน้ำลงอย่างนี้ เราจึงได้เห็นสัตว์น้ำน้อยใหญ่มากมาย โดยเฉพาะตะกวดค่ะ เพลินกับการนั่งเรือรับลมชมภาพชีวิตชาวคลองกันอีกพักใหญ่ เรือก็จอดเทียบท่าหน้าวัดบางใบไม้ ให้เราได้ขึ้นไปสักการะหลวงพ่อข้าวสุก ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคลองแห่งนี้ องค์พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่เป็นการสร้างครอบทับองค์จริง ซึ่งปั้นจากข้าวก้นบาทค่ะ ความเป็นธรรมชาติในวิถีชีวิตชาวคลอง ซึ่งไร้สีสันและสิ่งปรุงแต่งใดๆ คือเสน่ห์ที่แสนจะเรียบง่ายของการล่องเรือชมคลองร้อยสายแห่งนี้ค่ะ เสร็จสรรพกับการลัดเลาะเที่ยวคลอง เรือก็พาเรากลับมาส่งยังบ้านพัก home stay ให้เราได้ใช้ช่วงเวลากับกิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิตของเจ้าบ้าน รวมทั้งเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารสำหรับเย็นนี้ค่ะ หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารเย็นแบบพื้นบ้านในบรรยากาศสบายๆริมน้ำแล้ว ช่วงเวลาหัวค่ำก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การล่องเรือชมหิ่งห้อยริมฝั่งแม่น้ำตาปีค่ะ หิ่งห้อยอาจจะเป็นแมลงที่คุ้นตาสำหรับคนในแถวนี้ แต่สำหรับคนในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นมันเลยด้วยซ้ำ นักท่องเที่ยวที่ได้มาล่องเรือชมหิ่งห้อยนับร้อยนับพัน เปล่งแสงระยิบระยับเต็มต้นลำพู จึงเป็นกิจกรรมที่แสนจะน่าประทับใจในยามค่ำคืนค่ะ พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปท่องเที่ยวฟาร์มสเตย์ชิมหอยนางรม และชมการฝึกลิงเก็บมะพร้าวที่อำเภอกาญจนดิษฐ์กันค่ะ ติดตามกันให้ได้นะคะ